ครับท่านผู้ชมวันนี้เรามากราบ พระเจ้าตนหลวงนะครับ ทุกคน
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสสะนิจจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวันโนสุขังภะลัง
มาชมบรรยากาศนะฮะ
เจริญพรสุขภาพแข็งแรง ทางปลอดภัย
มากราบ ที่วัดพระเจ้าตนหลวง จังหวัดพะเยานะจ๊ะ
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง
ขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะ บ๊ายบาย